มันมีภาพที่ถูกแชร์กันในโลกโซเชียลเก๋คุณผู้ชมฮะเห็นแล้วบางคนก็บอกโอ้โหคือมันอีมากๆเลยอยากให้ลองดูภาพภาพนี้ก่อนเพราะเขาบอกว่าหนูเป็นสิบไปรวมตัวกันหนีน้ำท่วมน้ำมันแตกออกมาจากท่อ
อื้อหือ
โอ้โหคือเอาจริงๆนะเก๋พี่ก็เป็นคนไม่กลัวหนูนะแต่เจอเยอะขนาดนี้ก็ไม่ไหวอ่ะ
ขนลุกขนพองเลยทีเดียวค่ะเพราะว่ามีหนูอยู่นับๆแล้วเนี่ยคนนับเขาก็กล้าเนาะสามสิบสอง สามสิบสามตัว
เดี๋ยวนี่ทีมงานเรานับใช่ไหม
เชียร์ยิมงานเรานับคนนับนี่ต้องใจกล้าใจแข็งระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะเพราะนับได้ประมาณสักสามสิบสามตัวเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเราส่งนักข่าวไปดูด้วยว่าตกลงมันอยู่ตรงไหนกันแน่ปรากฏว่าอยู่ที่ปากซอยนาคนิวาสยี่สิบสองลาดพร้าวค่ะแม่ค้าที่อยู่ตรงนั้นเล่าให้เราฟังแบบนี้บอกว่าเอาจริงๆนะเล่าไปนี่ก็ขนลุกไปนะเนี่ย
โอ้โหนี่
มันเกิดขนลุกไหม
ขนลุกเลยเนี่ย
อ๋อมันเกิดเมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์เมื่อวานนี้กองทัพหนูไปที่เสาป้ายซอยนาคนิวาสยี่สิบสองค่ะคุณพาดาบอกว่าฝนมันตกไงเมื่อวานฝนตกหนักจริง
อ๋อใช่ใช่
แล้วน้ำเนี่ยมันก็เจิ่งนองแล้วมันก็นองชนิดที่ว่าท่วมท่อระบายน้ำพอท่วมท่อระบายน้ำแต่มันไม่ท่วมฟุตบาทนะ
อ๋อ อ่า
หนูอ่ะมันคงกลัวน้ำท่วมมันแห่กันออกมาจากท่อนี้แหละ
นี่ภาพทางซ้ายมือคือตอนที่ทีมข่าวเราลงไปวันนี้น้ำไม่ท่วมแล้วนะแต่น้องยังซุกอยู่ปากท่อระบายน้ำอยู่เลย
โอ้ นี่น้องเป็นตัวแทนหนึ่งเดียวนะแล้วนึกสภาพซิว่าด้านในจะมีเยอะขนาดไหนอ่ะลองฟังเสียงคุณพาดาดูค่ะ
โอ้โห โอ้ย
ของแล้วมันมีกลิ่นสาบนะคะ ยิ่งตรงนั้นยิ่งเยอะลูกตรงนั้นน่ะเหม็นมากเลยอ่ะเพราะว่ากลางวันป้าจะไปขายตรงนู้น
ครับ
หนูเยอะมาก บางทีอยากเอายายามาหว่านไว้ก็กลัวมันตายก็สงสารมัน
มากเลยเหรอครับ
แต่ปกติถ้าถ้าฝนไม่ตกอย่างเงี้ยเขาก็วิ่งไปบ้าน ให้เราเห็นแค่ตัวสองตัวมาเห็นเยอะๆตอนฝนตกนี่แหละค่ะ วิ่งเข้าไปพอพอน้ำลดแล้วเหมือนเขาจะไปหาที่อยู่อะไรเงี้ยเขาวิ่งเข้าไปป้าก็กลัวแบบกระโดดเต้นหนี
เห็นว่าเมื่อเมื่อวานนี้
เก๋ดูนะหมายังไม่กล้าเข้าไปยุ่งเลยอ่ะ
ใครก็กลัวแล้วเอาจริงๆนะแถวนั้นต้องของกินแน่น
เออ เอา
น้องอุดมสมบูรณ์น้องอ้วนมาก
โอ้แล้วไปรวมตัวกันแบบนี้แม่
อืม
อ่ะคุณผู้ชมฮะจะบอกว่าฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดการหน่อยก็ไม่รู้เขาจะจัดการยังไงเพราะมันคงอยู่เต็มแน่นท่อระบายน้ำที่อยู่ใต้พื้นอะเนาะ
อ่า